สวัสดีครับก็มาพบกันอีกนะครับกับคลิปนะครับบางส่วนของทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันนะครับ เล่นกับทีมสิชลคนรักบอลนะครับในฟุตบอลรุ่นรุ่นอายุไม่เกินสิบปีนะครับเล่นกันเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามณสนามโรงเรียนเทพราช ศึกษาอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนั้นเป็นรายการ นะครับเทพราชจูเนียร์คัพนะครับครั้งที่สองนะครับ เมื่อเดือนธันวาคมนั้นป้ายข้างหลังมองเห็นอยู่นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามและทีมเราตอนนั้นนะครับที่ถ่ายรูปน้องแฟ้มนะครับกัปตันทีมถือแชมป์เอ่อถือแชมป์ <laughs> ภาคดีเหลือเกิน ถือถ้วยรองแชมป์อยู่นะครับนะได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คือเข้าชิงชนะเลิศแล้วก็แพ้นะครับแพ้แก่ทีม เทพมิตรศึกษานะครับนะแต่ตอนนี้เป็นคลิปนะครับในรอบแรกๆนะครับนะเจอกับสิชลคนรักบอลนะครับ ฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกินสิบปีนี่ก็คือเกิดไม่เกินปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ หมายถึงว่าเกิดสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าได้นะครับแต่ถ้าเกิดปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ดนี้ไม่ได้ นะครับก็เลยผมใช้ว่าเกิดไม่เกินพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ วันนั้นนะครับทีมของเรานะครับสังขวิทย์เด็กล่าฝันนะครับรุ่นอายุสิบปีเกิดไม่เกินสองพันห้าร้อยห้าสิบสามตามที่ผมอธิบายไปนะครับมีผู้เล่นเจ็ดคนนะครับคือน้องแดเนียลน้องต้นกล้าน้องฟีโน่น้องไตเติ้ลน้องต้นไม้น้องแฟ้มและก็ผู้รักษาประตูนะครับคือน้องเติ้ลนะครับ ตำแหน่งอาจจะไม่ได้เล่นเป็นสอง สอง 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 หนึ่งอย่างนี้นะครับอาจจะเล่นเป็นสาม อ่า สาม สอง หนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าผมใส่ภาพไว้อย่างนี้ก็ ให้ทราบแค่นั้นเองนะครับว่ามีผู้เล่นชื่ออะไรบ้างตำแหน่งอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะผมไม่ใช่โค้ชนะครับนะ ผมเป็นผู้ปกครองนะครับหรือเป็นพ่อของน้องแฟ้มนะครับเบอร์สิบสี่พิชาชาญดำสีใหม่ นะครับซึ่งเล่นเป็นกองหลังนะครับส่วนมากแต่บางครั้งก็ส่งขึ้นกองกลางนะครับนะ ก็แล้วแต่เทคนิคของโค้ชนะครับของพี่ปริญญาสังกสัญญานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูคลิปบางส่วนกันวันนั้นเล่นกับสิชลคนรักบอลนี่จะเป็นรอบแรกนะครับคลิปมาแล้วนะครับทีมสังกวิทย์เด็กล่าฝันก็คือชุดสีม่วงนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยตอนนี้ ลักษณะก็คือบุกจาก ขวาไปซ้ายนะครับ นี่แล้วก็แล้วก็ทีมสิชลคนรักบอลนะครับในชุด สีฟ้านะครับสีฟ้าถุงเท้าเหลืองนะครับ ส่วนของเรานั้นสีม่วงทั้งชุด เบอร์สิบเจ็ดที่มองเห็นอยู่ก็คือน้องแดเนียลนะครับเบอร์สองน้องไตเติ้ลแล้วก็เบอร์สิบหกน้องฟีโน่นะครับที่เห็นอยู่ในภาพ แล้วก็น้องต้นกล้านะครับเบอร์ยี่สิบสอง ตอนนี้น้องแดเนียลไล่ลูกอยู่สิชลกำลังบุกกำลังจะยิงประตูเรานะครับยิงได้ไหม น้องแฟ้มสกัดเอาไว้แล้วก็ล้มลงไปรู้สึกว่าลูกนี้จะ เสียฟาวล์นะครับนะ น้องแฟ้มใช้ก้นกระแทกนะครับ กรรมการมองว่าบังลูกแต่ว่ามันไม่ใช่บังธรรมดานะครับ <laughs> ไปใช้ก้นกระแทกก็เลยผู้เล่นของสิชลคนรักบอลล้มลงไปก็ได้เป็นลูกฟาวล์นะครับ แต่กล้องผมนี่มัวแต่เชียร์เกมอยู่นะครับไม่ได้แพนกล้องไปที่ลูก ที่จุดฟาวล์เลยนะครับนะก็ต้องขออภัยด้วย นะครับผมมัวแต่เชียร์นะครับนะก็เลยถ่ายอ่าเนี่ยเขายิง ฟรีคิกมาเฉี่ยวหน้าประตูไปก็โอเคครับไม่เป็นผล วันนั้นนะครับผลคู่นี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนเลยนะครับไม่ต้องรอลุ้นก็คือเรา ชนะนะครับชนะทีมสิชลคนรักบอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนะถ้าจำไม่ผิด เพราะวันเป็นการเจอกันในรอบแรกเราก็เก็บสามคะแนนไปก่อน นะครับ เพราะว่าเราเข้ารอบนะครับเราชนะ แล้วก็ไปชนะ ทีมสายทานนะครับก็เลยได้เป็นหกแต้มแล้วก็เข้ารอบสอง ไปโดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้น้องไตเติ้ลนะครับเป็นคนทุ่มบอลนะครับทุ่มไม้น้องต้นกล้าน้องต้นกล้า เตะมานะครับไอ้น้องน้องแฟ้มนะครับโอ้น้องแฟ้มสกัดกับ สิชลก็ล้มลงไปเลยนะครับ นายประตูน้องเติ้ลโด่งขึ้นมา น้องฟิโน่เดาะไปให้น้องเดเนียลน้องหลบซ้ายหลบขวานะครับเลี้ยงขึ้นไป เลี้ยงไปได้ยิงไหมได้จบไหมนี่ ผมไม่รู้มัวไปถ่ายอยู่ตรงไหนนะครับเลยมองไม่เห็น ว่าได้จบสกอร์หรือเปล่า อ่าน่าจะเข้าหรือเปล่านะครับเนี่ยลองดูก่อนดิมาตั้งเตะหรือเปล่า ถ้ามาตั้งเตะที่เส้นนี่เรายิงเข้าแน่เลยน้องแดเนียลโอ้ ต้องขอโทษด้วยนะครับเนี่ยกล้องจับไม่ทันเมื่อกี้น้องแดเนียลนะครับเป็นคนยิงประตูเข้าไปเนี่ยมาวางเตะกันใหม่ที่เส้นประตู ต้องขอโทษด้วยนะครับผมถ่ายวันนั้นมัวแต่เชียร์ครับแล้วก็สิชลคนรักบอล เปิด เปิดเข้าไหมเนี่ยผมก็ถ่ายไม่เห็น หรือเข้าอีกน่าจะเข้านะครับถ้าเอามาตั้งเตะ อ๋อวันนั้นสกอร์ก็เราชนะ สองหนึ่ง นะนะครับถ้าอย่างนั้นเพราะตอนนี้ ในภาพนี้ผมถ่ายเฉพาะเห็นแต่หญ้าแล้วนะครับเพราะมัวแต่เชียร์นะครับนะ ต้องขออภัยท่านด้วยนะครับอ่าเอามาวางอย่างนี้ก็ถือว่าเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับเนี่ยผมบอกแล้วว่าลูกเปิดเตะจากกลางสนามนี่บางทีในประตูเราตัวเล็กนะครับนะต้องขออภัยด้วยนะครับบางที รับไม่ถึงนะครับหรือว่ารับแล้วบางทีลูกกระดอนนะครับ ก็เข้าไปเลยเสมอกันหนึ่งหนึ่งวันนั้นเราชนะสองหนึ่งนะครับถ้าอย่างนั้นต้องขอไปด้วยที่ผม จำสกอร์ไม่ค่อยได้นะครับนะ ความจำไม่ค่อยดีนะครับผมไม่ได้เตรียมข้อมูลนะครับ ว่าชนะกันเท่าไหร่ยังไงเอาความจำนะครับเพราะผมไปถ่ายมาเอง อาจจะความจำผิดพลาดบ้างก็ขอไปด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะทำให้มืออาชีพกว่านี้นะครับนะ เพราะลูกผมก็ยังเล่นอีกอย่างน้อยก็อีกสองปีนะครับนะ พออายุสิบขวบนี่สิบเอ็ด สิบสองส่วนมากเขาจะเล่นกันถึงอายุสิบสองปีนะครับนะที่จัดกันอยู่บ่อยๆก็ต้องตามไปถ่ายคลิปอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะครับเอามาเก็บไว้นะครับ ไว้ให้ลูกดูเวลาโตหรือว่าเราไว้ดูเองหรือว่าผู้ปกครองของลูกๆนะครับนะที่เล่นในวันนั้นจะได้เก็บไว้ดู ตอนนี้ลูกไปอยู่ที่หน้าประตูของเรานะครับ ผมก็มัวแต่พากเพลิน เป็นคลิปบางส่วนเท่านั้นนะครับขอแจ้งให้ทราบว่านี่ไม่รู้ครึ่งแรกว่าครึ่งหลังเหมือนกันนะครับ น้องแฟ้มก็เตะขึ้นมานะครับเตะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับนะ สิชลคนรักบอลก็ได้ลูกนะครับหลบซ้ายหลบขวาทำท่าจะยิงแต่ว่าไปโดนน้องเติ้ลออกไปน้องไตเติ้ลนะครับ เบอร์สองนี่น้องไตเติ้ลนะครับคนสูงส่วนนายประตูนี่น้องเติ้ลนะครับ เตะมาแล้วนะครับโมงได้โดยน้องฟีโน่นะครับ อ่ะน้องเติ้ลแย่งกันอยู่น้องต้นกล้าได้ลูกหลบซ้ายหลบขวาหลบไม่พ้นโดนสกัดออกไป น้องไตเติ้ลทุ่มอีกนะครับ รับลูกมานะครับทุ่มนะครับให้น้อง ต้นกล้าแต่ว่าสิชลคนรักบอล ได้ลูกหลบซ้ายหลบขวา หลบเลี้ยงมาจนมาออกด้านนี้นะครับตอนที่ผมถ่ายอยู่ น้องต้นไม้วิ่งมาก็น่าจะมาทุ่มลูกนะครับ เบอร์ยี่สิบสาม ทุ่มกินแดนไปหน้าประตูโอ้ยิงเฉียวประตูไปนิดเดียวครับผมไม่ได้ถ่ายว่าใครเป็นคนยิงน่าจะน้องไดเนียนนะครับนะ เราอยู่มุมนั้น ก็เป็นการตั้งเตะจากเส้นประตูมาเองนะครับโดยสิชลคนรักบอลนะครับ เรียนแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับฟุตบอลวันนั้นเป็นรายการเทพราชจูเนียร์คัพครั้งที่สองนะครับซึ่งเป็นฟุตบอล รุ่นนี้นะครับที่ผมบันทึกเทปเอาไว้นี่คือรุ่นไม่เกินอายุไม่เกินสิบปีนะครับเกิดไม่เกินพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนี้เบอร์สามสิบแปดนะครับน้องมาร์คลงไปแทนแทนใครเอ่ย ดูก่อนนะครับเบอร์สิบเจ็ดยังอยู่ ไม่รู้แทนใครนะครับเดี๋ยวลงดูก่อนนะครับ แทนน้องแดเนียลหรือเปล่าเอาเบอร์สิบเจ็ดยังอยู่น้องแดเนียล เบอร์ยี่สิบสองยังอยู่ไหม ยังอยู่ น่าจะแทนน้องไตเติ้ลนะครับน้องไตเติ้ลเบอร์สอง โอ้โหลูกนี้หวัดเสียวครับแต่ไม่เป็นไรนายประตูเราตะครุบไว้ได้ พอเตะโด่งขึ้นมาครับน้องเติ้ล โดนสิชลคนรักบอลและแล้วก็หมดเวลาเลยนะครับเพราะเป็นคลิปบางส่วนเท่านั้นเอง
I know you told your Friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.